ครับจากณัฐแทรกเตอร์นะครับวันนี้ก็เช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับวันนี้มา พา เอฟ ซี นะครับทุกท่านนะครับมาอยู่ที่ณัฐแทรกเตอร์สาขาวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับเพื่อนะครับมาชมสินค้าหน้าร้านนะครับรถเข้าใหม่แล้ววันนี้ก็มีรถไถนะครับราคาเริ่มต้นที่ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หกหมื่นห้าพัน บาทแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงพวกผานขุดมันนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับอยู่ตัวละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทก็สำหรับผานขุดมันของค่าย เอส พี เค นะครับของค่าย เอส พี เค แล้วก็จะเป็นผานขุดมันของปอเสรีนะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ส่วนของ NASA นะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับท่านใดสนใจนะครับรถทุกคันนะครับเราขายเฉพาะเงินสดนะครับแล้วก็ออกผ่านธกสเท่านั้นนะครับสนใจติดต่อสอบถามมาได้ครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรที่สามารถแอดไลน์ได้ก็ ศูนย์ หก สาม นะครับ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับรถเยอะแยะเลยครับวันนี้รถเราเยอะจริงๆนะครับใครที่สนใจนะครับสามารถเดินทางมาดูสินค้าได้ที่ณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้มาคลิปสั้นๆนะครับเร็วๆหน่อยนะครับแต่ได้ใจความนะอันนี้คืออุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับผานยกร่องเราก็เริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับเป็นใบยี่สิบสองส่วนใบยี่สิบสี่นิ้วก็เริ่มตั้งแต่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับใครที่ สนใจนะครับหรือรถลอตเตอรี่นะครับของฟาร์มเทคก็เริ่มต้นตั้งแต่ราคา สี่หมื่นเก้าพัน นะครับสำหรับเมตรหก อ่ะ มาชมกันนะครับคันแรกเลยลูกค้าถามกันเข้ามาเยอะครับราคา หกหมื่นห้าพัน นะครับคันไหนนะครับเป็นคันนี้เลยครับ หกหมื่นห้าพัน ลูกค้าก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับตัวนี้จะเป็นอิเซกินะครับ ที เอส สองห้าหนึ่งศูนย์นะครับเป็นยี่สิบห้าแรงม้านะครับเป็นรถเครื่องยนต์สองสูบเพลาเดียวนะครับตัวนี้มีดันหน้าให้นะครับเครื่องดีมีเอกสารซื้อขายนะครับจากทางร้านนะครับใครที่สนใจนะครับตัวนี้เพียง หกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับส่งฟรีนะครับอีกสามร้อยเอ่ออีกสองร้อยกิโลเมตรแรกนะครับส่งสามไม่ได้ครับค่าขนส่งแพงนะครับอ่ะเดี๋ยวไปชมกันต่ออ่ะมาชมกันคันที่สองนะครับคันนี้ก็จะเป็นรถตักนะครับเป็นรถตักคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ครับตัวนี้จะมาพร้อมกับชุดตักนะครับ L แอล เอ ห้าศูนย์แปดแปด นะครับแล้วก็จะมีถังถ่วงด้านท้ายนะครับรถใช้งานพันกว่าชั่วโมงเท่านั้นนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับวันนี้จัดโปรโมชั่นเหลืออยู่ที่ สี่แสน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับลดให้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับมาอีกหนึ่งคันครับตัวนี้เป็นยันม่า อี เอฟ สามเก้าสาม ที ครับเป็นล้อทองนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับเป็นตัวอ่าพรีเมียมนะครับเป็นยันม่าพรีเมียมนะครับคันนี้นะครับถ้าราคารวมเปลี่ยนยางใหม่สี่เส้นพร้อมกับหางพรวนใหม่นะครับรวมเก็บงานรวมทำสีนะครับคันนี้จะอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับนัดให้หางพรวนใหม่ด้วยนะครับหนึ่งพวงนะครับมาคันที่ สี่นะครับคันที่สี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นยันม่าพรีเมียมเหมือนกันนะครับล้อทองนะครับคันนี้ก็สภาพสวยมาพร้อมกับอุปกรณ์ด้านหน้านะครับแล้วก็หางสามนะครับรีวิวคลิปไปเมื่อเช้านี้ครับราคาตามสภาพไม่เก็บงานก็อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับส่วนเปลี่ยนยางใหม่สี่เส้นนะครับคันนี้จะจบอยู่ที่ราคา สามแสนหนึ่งหมื่น นะครับตัวนี้เป็นรถรุ่นใหม่นะครับปีหกสองนะครับเป็นดุมล้อหน้าใหญ่นะครับสำหรับสามสิบเก้าแรงม้านะครับเป็นรถรุ่นนิยมนะครับถัดมานะครับตัวนี้จะเป็น แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ที นะครับคันหน้ากระบอกคู่ครับอุปกรณ์ด้านหน้านะครับแล้วก็หางพวนราคาถูกครับคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทมีเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับส่วนใครที่ต้องการเก็บงานคันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ถัดมาครับ คันนี้เป็น คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที ครับอุปกรณ์สองชิ้นนะครับรถปีหกสิบตัวนี้ราคาตามสภาพก่อนนะครับอยู่ที่ราคา สี่แสนสามหมื่น บาทนะครับส่วนถ้าเก็บงานรวมเปลี่ยนยางหลังอ่ะยางใหม่สี่เส้นเลยแล้วกันนะครับคันนี้จะอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับอุปกรณ์สองชิ้นด้านหน้าและผานพวนนะครับรถใช้งานอ่าประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ชั่วโมงนะครับก็ถือว่าไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะครับมาอีกหนึ่งคันครับคันนี้เป็น แอล สามหกศูนย์แปด ตัว ดี ที นะครับเป็นตัวเสากลมนะครับรถจดทะเบียนปีห้าสี่นะครับรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นยอดฮิตของคูโบต้าเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่มีงบกลางๆนะครับหารถไว้ใช้งานนะครับตัวนี้อุปกรณ์ด้านหน้าและหางนะครับราคาตามสภาพสองชิ้น สองแสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับคันนี้คือนัดเช็คจุดรั่วซึมต่างๆให้เรียบร้อยนะครับเก็บจุดรั่วซึมแล้วนะครับส่วนถ้าเก็บงานก็จะอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทคือรวมทำสีปรับสภาพนะครับถัดมาครับ คันนี้เป็นยันม่าห้าสิบเอ็ดแรงนะครับเป็น อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที นะครับ คันนี้นะครับก็จะอยู่ที่ราคา สามแสน เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทตัวนี้ก็จะรวมเปลี่ยนยางใหม่ทั้งหมดสี่เส้นนะครับอุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็ผานพวนครับอ่ารถใช้งานอยู่ที่ สามพันสามร้อย ชั่วโมงครับ สวยๆนะครับห้าสิบเอ็ดแรงม้านะครับราคาไม่ถึง สี่แสน นะครับใครที่สนใจตัวนี้จะเป็นเก้าเกียร์เดินหน้าเก้าเกียร์ถอยหลังนะครับมาอีกหนึ่งคันครับตัวนี้เป็นยันมาพรีเมียมล้อทองเหมือนกันนะครับคันนี้ราคาพิเศษราคาย่อมเยานะครับอุปกรณ์แค่ด้านหน้าชิ้นเดียวนะครับราคานัดเปิดอยู่ที่ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับคือตามสภาพนี้เลยนะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับใครที่สนใจก็สามารถเดินทางเข้ามาดูสินค้าได้นะครับเดี๋ยวไปชมกันต่อนะครับอีกหนึ่งคันจะเป็นคูโบต้านะครับ เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์พัดตัวเปล่านะครับคันนี้ยางหลังเหลือเยอะๆเลยนะครับอุปกรณ์ก็ตัวรถอย่างเดียวนะครับราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับวันนี้ก็จัดโปรโมชั่นเหลือ เจ็ดหมื่น บาทนะครับสำหรับ เค อาร์ ที คันนี้ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ ถัดมา ก็จะเป็นตัวนี้ครับ เหมือนรถใหม่นะครับ คูโบต้า แอล สามสองหนึ่งแปด ตัว ดี ที นะครับอุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็หางนะครับรถปีหกสี่นะครับเหมือนรถใหม่มือหนึ่งนะครับอุปกรณ์ก็สองชิ้นเหมือนกันนะครับราคา สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับใครที่หารถเกรด A A ไว้ใช้นะครับแนะนำเป็นคันนี้ ถัดมานะครับตัวนี้เป็น แอล สามหกศูนย์แปด ตัว ดี ที นะครับราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับตัวนี้นะครับตามสภาพนะครับไม่เก็บงานนะถ้าเก็บงานตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครสนใจก็สามารถมาเลือกซื้อกันได้นะครับอ่ะถัดมาครับตัวนี้สวยๆเก็บงานแล้วเรียบร้อยยางใหม่สี่เส้นเช็คระบบพร้อมใช้สีใหม่รอบคันนะครับคันนี้จะอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่น นะครับรถเช็คพร้อมใช้ สวยๆนะครับจะเก่ามาจากไหนนะครับรับเข้าบ้านใหม่ๆแน่นอนนะครับเหลืออยู่หนึ่งคันนะครับที่เก็บงานเสร็จแล้วนะครับคันนี้เป็นรถที่ปรับสภาพบิวจากทางร้านของเรานะครับใครที่สนใจก็ฝากไว้ด้วยนะครับสามสิบหกแรงสามารถเข้ามาทดสอบระบบกันได้ นะครับอีกหนึ่งคันนะครับตัวนี้เป็น อิเซกิ นะครับ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ Turbo ครับสี่สิบแรงม้าเป็นเครื่องยนต์สามสูบรุ่นขยายฐานล้อครับตัวนี้นัดจัดชุดแต่งให้เต็มพร้อมกับผานพรวนใหม่นะครับราคาเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสวยๆเลยนะครับอ่ะอีกหนึ่งคันครับตัวนี้เป็นรุ่นนิยมนะครับรถที่นิยมใช้ที่สุดนะครับสำหรับคูโบต้านะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที นะครับมาแรงในชั่วโมงนี้นะครับสำหรับใครที่ มองหารถอยู่นะครับคันนี้จัดโปรอยู่นะครับอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาท นะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับรถจดปีหกสองนะครับอุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็หางนะครับหางพวนนะครับมาอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้ สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที ธรรมดานะครับขายตามสภาพนะครับ สามแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นนะครับอุปกรณ์สองชิ้นหน้าหลังนะครับรถสวยยางเดิมสีเดิมครับ อ่าใครที่มีงบน้อยก็จัดเป็นคันนี้ครับอ่ามีให้เลือกครับสำหรับ สี่สิบ อ่ะต่อมาครับกระโดดขึ้นมาเป็นรถสี่สูบกันบ้างนะครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมดสามคันด้วยกันนะครับใครมาก่อนนะครับต้องบอกว่าได้เลือกก่อนแน่นอนนะครับมาคันแรกนะครับ คันนี้เป็นรถปีห้าหกรถบ้านรถสวยรถเดิมนะครับคันนี้ก็สภาพใบมีดก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับยางก็ยางหน้าก็หลนๆแล้วนะครับอ่ายางหลนๆทั้งสี่เส้นเลยนะครับแต่เป็นรถปีห้าหกนะครับคันนี้รถฝาเฟรมบอดี้สวยนะครับถ้าราคาตามสภาพนะครับก็อยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับคันนี้นัดเปลี่ยนเป็นชุดแขนหลังแบบก้ามปูทั้งหมดเลยนะครับ อ่าสวยๆเลยนะครับคันนี้นะ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทส่วนเก็บงานยางใหม่สี่เส้นนะครับคันนี้ก็จะอยู่ที่ราคา สี่แสน บาทนะครับมาอีกหนึ่งคันครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ปรับสภาพเก็บงานแล้วยางใหม่สี่เส้นนะครับทั้งคู่เลยสองคันราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับทั้งคู่เลยนะครับเป็นรถที่ปรับสภาพเช็คพร้อมใช้ทั้งคู่สเปคเดียวกันใส่ท่อลั่นทุ่งนะครับอุปกรณ์สองชิ้นด้านหน้าและหางทั้งคู่นี้เป็นรถจดทะเบียนปีห้าสี่นะครับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะครับมาอีกหนึ่งคันครับเป็นคูโบต้า เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เอส ยู นะครับหกสิบแรงม้ารถปีห้าหกครับยางสวยยางใหม่สี่เส้นเหมือนกันนะครับคันนี้ก็ อยู่ที่ราคา สี่แสน แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมทุกคันนะครับท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับเดี๋ยวไปชมสินค้าฝั่งทางนู้นกันบ้างนะครับมาฝั่งทางนี้ก็จะเป็นรถสวยๆนะครับที่ลูกค้าได้สั่งจองให้เราปรับสภาพไว้ก็เตรียมส่งมอบลูกค้าคันแรกเป็น เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ อำเภอนาจรวยนะครับคันที่สองเป็น แอล สามหกศูนย์แปด ลูกค้าอำเภอนาทมอ่านครพนมคันที่สามเป็น สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับลูกค้าจากอำเภอโนนสังหนองบัวลำพูและ สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ Special เก็บงานเสร็จเรียบร้อยนะครับอำเภอโนนสุวรรณนะครับจังหวัดบุรีรัมย์และวันนี้ที่จะจัดส่งนะครับก็จะเป็นน้องเล็ก บี สองสี่สองศูนย์ นะครับเราส่งมอบที่ อ่าอำเภอภูหลวงนะครับจังหวัดเลยนะครับ อันนี้จะเป็นโรตารี่ฟาร์มเทคก็จะไปลงที่อำเภอเอราวัณจังหวัดเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครที่สนใจรถไถมือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทร add ไลน์ได้ที่ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับ ขอบคุณครับ